ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าววันนี้เด็กๆเห็นไหมบนโต๊ะคุณครูมีอะไรบ้างมาดูสิ
มีกระดาษน้ำแล้วก็สี
สีอะไร
สีดำ
มีสีอื่นหรือเปล่า
ไม่มี
มีแต่สีอะไรคะ
สีดำ
มีแต่สีดำ เด็กๆเห็นไหมคะว่าวันนี้คุณครูมีแต่ปากกาสีดำมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองเรื่องความลับของสี
ดำ
ความลับของสีอะไรคะ
ดำ
ความลับของสีดำ สีดำมีความลับอะไรนะ อยากรู้ไหมคะ
ย่ารู้ค่ะ
อยากรู้ค่ะ ไหนเด็กๆคิดว่าสีดำเนี่ยเขามาจากสีสีเดียวหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ อ๋อทำไมอ่ะ สีดำเขามาจากสีหลายๆสีหรือเปล่า
ใช่
ใช่ จริงหรือเปล่า
จริง
อยากรู้เราต้องไปทดลองกัน อ่า จะทดลองยังไงดี อ่ จากที่เราได้ทำการทดลองไปแล้ว เด็กๆสรุปการทดลองได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ไหนใครจะออกมาสรุปให้เพื่อนฟัง
นี่ไง
อ่ะสุญญานมาอ่ะสุญญานก่อนอ่ะสุญญานไหนสรุปสีเป็นยังไงลูก
เราเราเอาปากกาสีดำมาเขียนวงกลม
อ่ะเราเอาปากกาสีดำมาเขียนเป็นวงกลม แล้วทำไมต่อ
ก็เอาน้ำมาใส่
เอาน้ำมาใส่
ก็มีสีไหลสีหมด ก็มีสีเหลืองกับสีน้ำตาล สีเขียวสีฟ้าสีชมพู
อืม สีฟ้า อืม หนูเห็น หนูเห็นสีพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าไหนมีใครเห็นสีต่างจากเพื่อนมีไหมเอาไหนอ่ะวันดีวันดีมาวันดีมาสิไหนวันดีลองมาเล่าสิทดลองแล้วเป็นยังไง
อุ๊ย
อ่าหนูเอาสีดำมาเขียนเป็นวงกลมแล้วก็
ใส่น้ำ
ใส่น้ำลงไปแล้วเป็นยังไงต่อ อ่ามีสีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สี สีน้ำตาลสี
สีน้ำตาลสีเขียว
เขียว อ่ามีใครเห็นสีอื่นอีกไหม
ต่อไปเป็นก่อนนะ
อ่านานามาสีนั่นอะไร
มีสีม่วงด้วย
อ๋อ อ่าอาชามีสีม่วงด้วย
ตรงนี้
อ่ามา
เขียนเขียนในกระดาษ
เขียนวงกลมในกระดาษแล้วยังไงต่อ
ไม่เหยียดน้ำลงไปแล้วก็แล้วก็รอให้มันมีสี
อ่าหยดน้ำลงไปแล้วรอให้มันมีสีออกมา พอหนูรอให้มันมีสีออกมาแล้วหนูเห็นสีอะไรบ้างคะ
สีส้ม
สีส้ม สี
สีฟ้า
ชมพู สี
ฟ้า
ฟ้า สี สีส้ม สีอะไรอีก หมดยัง
แดงแล้ว
หมด หมดแล้ว โอเค เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย ไหนวันนี้เราทำการทดลองเรื่องความลับของอะไรคะ ไหนความลับของอะไร
สีดำ ความรักของสีดำ
ความลับของอะไรนะ
สีดำ